ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีครับได้มีการปรับมาตรการของโมเดลชายแดนสะอาดสามระยะด้วยกันหลังที่เจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า มาเกือบสองปีด้วยกันนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าสู่การนำเข้าแรงงานประเทศเพื่อนบ้านหลังจากสบคอนุมัติแล้วครับแล้วก็รอการเปิดประเทศให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าต่อไป
ยี่สิบ มีนาคม หกสาม ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า หนักอีกครั้ง พบการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยอย่างรวดเร็วจนนำมาซึ่งคำสั่งจังหวัดที่ เก้าหกศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระงับการใช้ช่องทางจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าเป็นการชั่วคราว การค้าระหว่างประเทศตอนนั้นเกิดการชะงักงันผลผลิตทางการเกษตรเกิดการชะลอตัว มาตรการป้องกันโควิดแต่เศรษฐกิจต้องเดินไปให้ได้ ภายใต้โมเดลชายแดนสะอาดถูกนำมาใช้ ภายหลังด่านชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีถูกปิดลงแรงงานภาคการเกษตรขาดแคลนการลักลอบข้ามชายแดนช่องทางธรรมชาติเพิ่มขึ้นระยะทางกว่า หกสิบ กิโลเมตรฝั่งขวาของตลาดบ้านแหลมทหารหน่วยงานด้านความมั่นคงเจ้าหน้าที่นำรั้วลวดหนามหีบเพลงเซ็นเซอร์จับสัญญาณพร้อมทั้งการเดินลาดตระเวนออกค้นหาผู้ลักลอบก่อนผลักดันกลับโดยทันทีเพื่อให้เกิดชายแดนสะอาด ปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่หน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมมือกันอย่างจริงจังจนเกิดภาพการตรวจคัดกรองระดมฉีดวัคซีนให้กับแรงงานภายในล้งส่งออกผลไม้แรงงานสายเก็บเกี่ยวและประชาชนในพื้นที่อำเภอชายแดนเป็นไปตามมาตรการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจช่วยกันฆ่าโควิดให้ได้ของโมเดลชายแดนสะอาดก่อนที่จะเข้าสู่การนำเข้าแรงงานที่ยังคงขาดแคลนตามแผนโมเดลที่วางไว้
ในส่วนของจังหวัดเราถือว่ามีความพร้อมที่สุดในบรรดาหกจังหวัดที่ขอเรื่องการนำเข้าแรงงาน ทางกระทรวงแรงงานก็ชื่นชมจังหวัดจันทบุรีว่ามีความพร้อม และเราก็ขอนำเสนอไปว่าเราขอนำเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคม เพราะช่วงเดือนธันวาเนี่ยถือว่าเป็นการพีคที่สุดของการเก็บลำไย เพราะเราเอาเข้ามาในมาตรา หกสิบสี่ เราได้ปรับเรียบร้อยแล้ว
แรงงานนับเป็นปัจจัยสำคัญที่จะขับเคลื่อนตัวเลขเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนจันทบุรีให้เติบโตขึ้นตามภาวะการของตลาดทั้งการซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศและผลผลิตทางการเกษตร มาตรการสู่อนาคตด้วยการฟื้นฟูพื้นที่เศรษฐกิจแล้วต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้ คือโมเดลชายแดนสะอาดระยะที่สาม จัดขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบแบบ One Stop Service ตัดวงจรลักลอบข้ามประเทศนำมาสู่การควบคุมโรคได้ง่ายขึ้น ก่อนที่จะก้าวสู่การนำเข้าแรงงานและเปิดด่านชายแดน แม้ความสำเร็จของโมเดลชายแดนสะอาดที่มาจากการใช้แรงงานสะอาดจะไม่ได้มีการตั้งเป้าความสำเร็จไว้อย่างเด่นชัด แต่เชื่อเลยว่าการที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีสามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดมีระบบการตรวจรักษาแบบบูรณาการในทุกขั้นตอน ชายแดนเปิดประเทศให้เดินทางได้อย่างเสรีเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวเติบโต ก็น่าจะเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากแรงงานสะอาดชายแดนสะอาดโมเดล เอเชียวนาพรมถ่ายภาพสุนันทาบำรุงสวน เอ็น บี ที จันทบุรีรายงาน